ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะ จะสิ้นเดือนอีกแล้ว ขนลุกเลยเนี่ย ไวมาก ไวเกิน ยังไม่ทำอะไรเลย ปีใหม่ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย <laughs> จะหมดเดือนมกราแล้วว่า เอาแล้ววันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะ บอกเลยว่า สวยมาก คันนี้เป็น Honda CR-V 2.0 E เกียร์ออโต้ 4 wheel drive นะครับ ขับ 4 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ สีอะไร สีน้ำตาล เพิ่งเคยเห็น สวยด้วยนะครับ มันเหมือนสีบรอนซ์เงินเลยอะนะครับ แต่ถ้าดูดีๆเนี่ย มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ สวยมากนะ ปี 2007 ในราคา 229,000 บาท โอ้โห ราคา 229,000 บาท ตกค้างงวดอยู่ 5,615 บาท 5,615 บาทครับผม โอนจองได้นะครับ มาดูรถไม่ถูกใจ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับ ถ้าใครที่เป็นคนใหม่แล้วเพิ่งเคยดูนะครับ ผมอยากให้ดูจนจบไฟหน้า Projector โคมไฟใสแจ๋ว นี่ สวยๆเลย พร้อมไฟตัดหมอก คันนี้ราคาเบาสุดเท่าที่ผมรีวิวมานะครับ แล้วประวัติเนี่ย perfect ด้วย ตัวล้อเนี่ยมีรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ อันนี้คือล้อเดิมๆติดมากับตัวรถเลย ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ใสแจ๋วเลยบางทีก็เหลือง แต่คันนี้ใสเลยนะครับ ใสๆเลยนะติดฟิล์มกันสาดครบฟิล์มดำเนี่ยติดให้ใหม่สวยๆนะครับ ที่เปิดประตูโครเมียม กระจก นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ เป็นหนังนะ เป็น soft touch เนี่ย นุ่มๆนะ นุ่มๆซื้อเงินสดที่นี่รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามมาจะเคยเห็นสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งมาดู เพิ่งเปิดเจอ เพิ่งเคยเห็นนะครับ หรือดูครั้งแรก แนะนำให้ดูจนจบนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูด้วยนะครับ นี่เบาะหนังสวยๆเลยพี่เอ้ย สีครีมสวยๆนะครับ ไม่มีคราบเหลืองนะฮะ นี่สภาพดีมากนะครับ ปูด้วยพรมกระดุมเม็ดเล็กนะครับ สะอาดสะอ้านเข้ารูป เนี่ยพี่ดู แอร์เย็นครับ ไม่เชื่อมาลองนั่งดูได้นะครับแอร์แบ็กครบ นี่ช่องแอร์อะไรก็สวยนะพี่ดูสิ คอนโซลอย่างสวยเลยเนี่ย พี่ดู ไม่ต้องเชื่อผมดูแล้วพิจารณาเองได้เลย รถปี 07 นะครับ สีอะไร สีน้ำตาลนะครับ นี่ สมุดรับประกันมีนะครับ รถคันนี้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ประวัติ service ศูนย์ Honda ทุกระยะนะครับผม คู่มือก็ยังมีนะฮะ ประวัติดีไม่เคยชนนะครับ น็อตไม่ขยับด้วยสุดจัด นี่มีรถคันเก่ารับ turn ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะใส่ของเหมือนกันนะครับ นี่เปิดได้นะ นี่ โอเคเนาะ นี่ ช่องใส่ของนะครับ เป็นเก๊ะ นี่ ประมาณนี้สวยดีไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ แผงประตูแถว2นี่มี soft touch หนังอย่างดี 1 2 3ไม่ได้ใส่แว่นนะตอนรีวิวอะ ถ่ายไม่ถูก <laughs> ที่นี่นะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ โอนเงินจ่ายเงินปุ๊บเนี่ย นะครับ ถ้าซื้อเงินสดนะ โอนเงินจ่ายเงินครบปุ๊บ ไปโอนเล่มให้ทันที อย่างเช่น วันนี้วันอาทิตย์ที่โอนเงินเลย นะครับ พรุ่งนี้รีบไปโอนให้แต่เช้า นะครับ มั่นใจหายห่วงได้เลยนะครับ รอดูชื่อเล่มเป็นชื่อพี่ได้เลย ใครที่ติดตามก็จะเห็นความเคลื่อนไหวบ่อยๆนะครับ ถึงไม่มาดูรถนะครับ อยู่ที่ไหนก็ตาม ได้รถจริงนะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้โอนมาไม่รู้ว่า จะติดจองหรือเปล่านะ สมมติพรุ่งนี้ หรือวันอังคารนะครับ ถ้ารถยังว่างอยู่ โอนเงินปุ๊บนะก่อนบ่าย 2 โมงเนี่ย ถ้าไป โอนเล่มทันนะครับ ก็ไปโอนให้เลยนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าหลังบ่าย 2บ่าย 3แล้วมันรถมันติดนะครับ เดินทางไปไม่ทันอย่างเงี้ย ขนส่งเขาปิดก่อน ก็เป็นวันถัดไปหรือ จะไปโอนเองก็ได้ได้หมด มีที่พักแขนเท้าแขนรองแก้วน้ำ2ช่อง เบาะนั่งขนาดใหญ่นะครับ อเนกประสงค์แบ่งพับได้ 40 20 40 นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูอีกทีเนาะ ผมให้ดูความสะอาดสะอ้านความสวยนะครับ แอร์เย็น แอร์โฟล์นะครับ นี่สวยไหมถ่ายช้าๆชัดๆนะเนี่ย นี่สะอาดสะอ้านสวยสุดๆ เอาใครตัดสินใจก่อนได้ก่อนนะ มีที่พักแขนเท้าแขนด้วยพี่ดู ที่พักแขนเท้าแขนยังสวยอ่ะไม่ได้โม้นะครับ ดูเอา ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อระบบเบรก ABS มีให้ครบ ตัวล้อด้านหลังฝั่งซ้ายก็สวยดีนะ เนี่ย ใครที่พลาดไปซิตี้ปี 09 เลยนะครับ ที่ผมรีวิวไว้นะ เมื่อวันก่อนนะครับ แต่คันนั้นก็สวยดีนะครับ 199,000 บาท แต่คันนี้เป็นรถขนาดใหญ่ สภาพเป๊ะเวอร์ นี่สวยไหมเนี่ย ช้าๆชัดๆให้เลยเนี่ย พี่ดู โคมไฟก็ใสแจ๋วนะครับ นี่ สวยมาก โอเค มาพร้อมกับคิ้วฝาท้ายโครเมียมสวยๆเลยนะครับ เซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุด นี่ปลายท่อสแตนเลส นี่ สวยไหม เนี่ยพี่ดูไฟเบรกอ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตจับโฟกัสให้นิดนึง นี่สวยไหมใสไหม โอ้โห 4 wheel drive นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โอ้โห perfect ราคา 200,000 นิดๆ ด้านท้ายเนี่ย ด้านหลังเนี่ยกว้างมาก แล้วแบ่งได้ 2 ชั้นนะครับ มีแผ่นบังสายตานะครับ เป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ สามารถวางของได้นะครับ แข็งแรง โช้คค้ำก็นี่พี่ดูแข็งแรง เบาะแบ่งพับได้ด้วย 40 20 40 นี่แล้วแต่จะพับนะครับ นี่สะอาดไหม ดูดีไหม ไม่มีรอยเลย พูดไปเหมือนโม้ <laughs> แต่ดูเอานะครับ ดูเอาเอง นี่พับได้นะเผื่อมีของครึ่งหนึ่งที่มันสูงขึ้นอย่างเงี้ย เราก็พับได้แบ่งได้นี่ มีถาดยางนะครับ ยกขอบเข้ารูปที่สวยนะฮะสะอาดสะอ้านพี่ดู ยางอะไรนะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยยางก็สวยนะยางของมิชลินด้วยพี่ดูนะยางอะไรสวยมากนะครับ สะอาดสะอ้านแม่แรงอยู่ครบนี่ดูแม่แรง แม่แรงยังสวยอะเดี๋ยวผมให้ดูแผงประตูฝั่งนี้ก่อนนะนี่โอ้โห รีวิวเหมือนโม้เลยคลิปเนี้ย <laughs> สวยจริงมาดูได้เลย นี่ นี่นุ่มๆนะ กระจก เดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูนะ อันนี้คือลงสุดแล้วสำหรับด้านหลังนะ นี่สมบูรณ์ดี มีกระเป๋าให้ด้วย นี่ สวยไหม ตัวเบาะนี่สะอาดสะอ้านสวยงาม เดี๋ยวพับให้ดู นี่ นี่โอเคเนาะสมมติว่าเรามา3คนเราจะพับแบบนี้ก็ได้นะครับ พับ ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ พับแค่นี้ก็ได้ อเนกประสงค์ ตรงนี้ก็ยกออกได้นะ คือมันเป็นรถขนาดใหญ่อยู่แล้วอะแล้วมันก็กว้างเนี่ยพี่ดู สภาพสวยมาก สะอาดสะอ้านนะครับ อย่าว่าโม้เลยพี่ดูเอา นะ ผมเห็นยังไงผมก็พูดไปอย่างนั้น นี่ นี่ สวยๆกว้างๆนะครับ พับได้ แอร์เย็น แอร์โฟล์นะครับ นี่ เพดานยังสวยอะพี่ดู ไฟส่องสว่างติดนะ โอเค ตอนนี้ผมเปิดไฟหรี่ไว้นะ พี่ดูด้านท้ายเขา ยังสวยมากนะครับ ไฟส่องสว่าง นะฮะ ป้ายทะเบียนอะไรติดหมดนะครับ ไฟท้ายติดหมด ล้อด้านหลังฝั่งขวามือพี่ดู ได้ดิสเบรก4ล้อ พร้อมระบบเบรก ABS สำหรับใครที่เพิ่งเคยเห็นนะครับรีวิวแบบนี้เพิ่งเปิดมาชมนะครับ มาดูครั้งแรกนะครับรบกวนดูให้จบนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมมี ข้อมูลให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่มาดูรถไปส่งมอบให้ถึงบ้านนะครับไม่ต้องห่วงติดงานติดธุระแจ้งได้เลย อยู่ต่างจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับอุบลอุดรขอนแก่น นะภูเก็ตนะครับหาดใหญ่อะไรก็แจ้งได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ให้ทันทีนะครับ มั่นใจหายห่วงได้เลยฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนนะครับไม่ขาดไม่ลุ่ยไม่เยินนะครับนี่ สภาพสมบูรณ์มาก โอเคเนาะเนี่ย นะสติกเกอร์แอร์ นี่ สติกเกอร์มก น็อตไม่ขยับ07น็อตไม่ขยับ เอา <laughs> นี่ให้ดูซอกในด้วย07น็อตไม่ขยับนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยไม่เห็นมาดูรถจริงแล้วกัน สำหรับเครื่องยนต์นะครับนี่ 2,000 cc นะครับ ผมว่ากำลังดีนะเนี่ย สภาพ07ได้ขนาดนี้ดูเอา สภาพสมบูรณ์นะครับรถพร้อมใช้นะ อย่างที่บอกไปนะครับมาดูมาทดลองขับได้เลยนะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ประวัติ service ศูนย์ Honda ทุกระยะด้วย ประวัตินี่ perfect <laughs> ประวัติดีไม่เคยชน นี่ เนี่ยสภาพยังดูดีอ่ะ นะสภาพยังสมบูรณ์นะครับ สวยด้วยที่ดู รถกี่ปี07กี่ปีเนี่ย15ไหม ผมบวกเลขผิดไหม17 15 16 16ปี17กำลังจะเข้า17ปีใช่ไหม ที่ดูสภาพ อย่างที่บอกไปนะป้ายแดงอาจจะมีล้านกว่าบาทเนี่ยผมไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเท่าไหร่นะไม่รู้จริงๆลองดูแล้วกันนะครับแต่ฟังก์ชัน option เนี่ย มันคุ้มค่านะครับ ลดจากรถราคาล้านกว่าบาทแล้วเหลือ200,000นิดๆอ่ะ นะ ก็อย่างที่ทราบข่าวกันนะครับราคามันลงนะครับรถมือสองราคาร่วง นะครับจับต้องได้คนที่ซื้อเงินสดก็ยิ่งคุ้มนะครับ นี่ ระบบเบรก ABS ครบ โอเคผมว่าผมถ่ายชัดนะ ผมถ่ายชัดนะ ใครที่ตัดสินใจได้นะครับรบกวนโทรเลยแล้วกันนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรบกวนโทรได้เลยนะครับ ผมมีรถคันเก่าจะเทิร์นนะครับซื้อเงินสดลดอีกได้เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมไม่สะดวกเดินทางนะครับอยู่เชียงรายนะครับมีบริการส่งไหมผมอยากขึ้นไปดูรถนะครับผมอยู่ยะลานะนราธิวาส แนะนำให้นั่งเครื่องบินมานะครับพี่ๆนะหรือว่า <laughs> จะให้เอารถขึ้นเทรลเลอร์ส่งให้ก็ได้นะครับ ก็ถ้า ขึ้นเครื่องมานะลงดอนเมืองเดี๋ยวผมไปรับนะครับที่สนามบินเลยนะครับบริการอย่างดีพี่เอ้ย สนามบินไม่ไกลจากที่นี่เลยประมาณ 6-7 กิโลก็ถึงแล้ว นะครับเบื้องต้นประมาณนี้ไปดูภายในกันต่อ นี่ พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับนี่พี่ดูสภาพ ภาพถือว่าดีมากเลยนะสวยด้วยนี่ โลโก้โครเมียมก็ยังไม่ถลอกนะพี่ดู ส่วนใหญ่ก็ไปหมดแล้วนะครับ <laughs> พี่ดูปุ่มสีอักษรนะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับนี่ ยังสวยยังดูดีอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับเหมือนคันก่อนที่ผมรีวิวก็เป็นนะอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับนิดนึง นะครับระบบ Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ปุ่มอะไรก็สวยนะพี่ดูสีอักษรยังเป๊ะอยู่เลย นะครับแต่ว่าตรงนี้มีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ เหมือนคันก่อนก็เห็นนะที่ผมรีวิวอะจำได้อยู่ นะครับตรงนี้อีกนิดนึงนะครับประมาณนี้ นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าดูสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าดูดีมากนะครับ นี่ สวยมากก้านไฟพี่ดู จับภาพนิดนึง 1 2 3นี่ นี่ นี่ยังโอเคมากนี่ นี่ นี่นี่ ถือว่าเป๊ะ07เรือนไมล์ยังสวยอะยังดูดีนะพี่ดูสินะครับรอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 202,000 นะครับ 229,931 กิโล 229,931 กิโล รถมือเดียวประวัติ service ศูนย์ Honda ทุกระยะนะครับผม มีอัตราค่าเฉลี่ยนะครับเวลาเราเหยียบนะครับมันก็จะขึ้นกี่กิโลต่อลิตรนะครับเวลาเราขับเนาะอุณหภูมิด้านนอก31องศานะครับกำลังดี จะแอบร้อนละสายๆนะครับ ความร้อนนะน้ำมันจะหมดนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ นี่รอบเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับนิ่งจัด นะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนมันมีปุ่มปุ่มกดที่ A ที่ B นะครับนี่ อัตราค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้ไปขับเองอีกทีนึงระยะทางของน้ำมันเหลือ27กิโล นะครับผม เอเวอเรสต์นะครับ ประมาณนี้ตามนี้เนาะนะครับ มาดูของจริงได้นะครับ มาทดลองขับได้นะขับ 4 ด้วย ปุ่มกดกระจกก็ยังสวยนะ ไม่ถลอกนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปหมดนะครับ ช่องแอร์พี่ดูสวยไหม ช่องแอร์ยังสวยงามเนี่ย ปรับได้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ นี่หมุนปิดนะครับ เปิดนี่ ช่องแอร์อะไรก็สวยนะ คอนโซลอะไรสวยมากนะ กระจกทำงานได้ดี มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง นี่ โอเค นะ กระจกข้าง ออโต้ สมบูรณ์ครับ นี่ สมบูรณ์ แล้วก็กลาง นี่ มอเตอร์ทำงานปกติเลยนะ ไม่ดังเวอร์ด้วยนะครับ นี่ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียม มี central lock มีล็อกกระจก นี่ นี่ โอ้โห สมบูรณ์ หาเพลงไม่เจอเพลงอะไรไม่รู้ โอเค โอ้โห เอากดช่องหนึ่ง
ชอบแฟนคนหนึ่งก็เธอน่ารักไม่รักได้
โอ้โห เอาสุดไหม
วัน31 แอปวันดี
เนี่ย ปุ่มยังกดดีนะ พี่ลองมากดดูก็ได้เนี่ย เราชอบช่องไหนเราก็เซตไว้ เช่น สแกนไปนะครับ ชอบช่องนี้กดเซตกดค้าง นี่มันจะขึ้นเลข5ค้างแล้วช่อง5นะครับ สแกนไป สมมติช่องนี้
เรากินผลไม้แทนขนมเนี่ยดี
ช่อง 6 กดค้างไป
นะครับ กินเลือก
นี่
โปรตีน เลือกผลไม้เลือกอะไร
เสร็จแล้ว หมุนมือก็ได้ หมุนมือก็ได้ นี่หมุนมือ โอ้โห เปเวอร์ โอเค พอซีดีได้ นี่ เอา โอ้โห เปเวอร์ พี่ดูปุ่ม แล้วกดดีด้วย FM AM นะ CD AUX MP3 ได้นะครับ CD มีไหมตะกี้ก็ลืมดู ไม่มีนะครับ ถ้ามีมันก็ขึ้น นะ ไม่มี CD อ่ะ ตามนี้นะครับ ลองถ้ามี CD ก็เอามาเล่นได้ ใส่ได้ถึง 6 แผ่น Compact Disc Changer นะครับ อ่านถูกไหม Changer นะครับ นี่ โอ้โห 200,000 กว่าบาทได้ Air Auto Duo Zone โอ้โห พี่เอ้ยพูดไปเหมือนโม้สุดๆ <laughs> เอาปิด Air Auto Duo Zone มีฮีตเตอร์ทำความร้อนหน้าหนาวไม่ต้องห่วง แต่ว่าหนาวได้ 3 วันประเทศไทย แต่มีไว้ก็ดีเผื่อไปเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แม่ฮ่องสอนไปหน้าหนาวนะครับ มีฮีตเตอร์ทำความร้อนให้นะครับ ไม่ต้องกลัวหนาวนะครับ auto duo กดอย่างนี้ duo นะครับ นี่แยกอิสระได้นะ เช่นเราไปเชียงใหม่หน้าหนาว สมมุติว่ามันหนาว หนาว แฟนหนาว แฟนก็ไปเลย 30 31 32 คือฮีเตอร์ไออุ่นนี่อุ่นเลย ฝั่งนี้อุ่น ฝั่งนี้เย็น แต่อยู่ด้วยกันนะครับ แฟนหนาวเหมือนแฟนผมอะนะครับ ผมตัวอ้วน ผมจะร้อน แฟนบอกหนาว เธอไปเลย 25 แต่ฉันร้อน ฉันขอ 20 นะ มันจะไม่เท่ากันนะครับ มันจะแบ่งใครแบ่งมันครับ อันนี้ดีมากนะครับ หรือปรับเท่ากันก็เอาดูโอออกนี่เท่ากันแล้วนะ เท่ากันแล้ว ปรับโหมดลงพื้นได้นะครับ นี่ไล่ฝ้าได้นะ ไม่ทันใจ ไม่ทันใจเราก็กดนี่เพิ่มพัดลม ปุ่มกดอย่างเป๊ะเป๊ะเวอร์นี่โอ้พูดไปเหมือนโม้เอาพอนะลมแรงไปเบาหน่อยเบาหน่อยนี่เต้นจะไม่ถึกแล้วมั่วแล้วอ้าวปุ่มมันเยอะนี่พี่ดูอันนี้ถ่ายไม่หมดนะเสียงลมแอร์เข้าไงก็ขออภัยด้วยนี่นี่ถ่ายไม่หมดถ่ายไม่หมด ให้ดูประมาณนี้ แต่ปุ่มอะสวยมาลองกดมาดูได้นะ ปุ่มเป๊ะนะเกียร์นะ CRV เกียร์จะอยู่ประมาณนี้ ออโต้นะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive เบรกมือเป็นแบบเหยียบนะครับ อยู่ใต้นั้นนะแล้วก็ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะ power outlet แล้วก็ผมไม่รู้ว่ามีช่องอะไรบ้างนะช่องใส่ของนั่นแหละนะครับนี่ผมก็ไม่เคยสังเกตตรงนี้เหมือนกัน ปูพรมสะอาดสะอ้านนะครับ ช่องวางแก้วน้ำ2ช่อง มีรายละเอียดบ้างเล็กน้อยๆนะครับนี่07อ่ะพี่ถือว่าดีมากเลยนะ แต่ว่าเนี่ยมันมีเล็กๆน้อยๆไม่ต้องซีเรียสนะนี่ แต่ว่ามันเด้งดีนะ บางคันก็ไม่เด้งนะครับ นี่ ช่องใส่ของนะครับ นี่ สวยไหมยังสวยอยู่นะเนี่ย ดูดิ นะเลื่อนช่องใหญ่ล้วงลงไปมีอ๋อผมนึกว่ามีไฟด้วยนะ นี่ตามนี้ นี่โอเคเนาะมีที่พักแขนเท้าแขนนี่ ที่พักแขนเท้าแขนนี่ ที่พักแขนเท้าแขนมันอย่างสวยอะพี่ดูดิเนี่ยหนังก็นุ่มนะครับเนี่ยดูเอานะจกมองหลังนะใสแจ๋วทรงสวย ไฟส่องสว่างติดนะ นี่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 โอเค นี่ช่องใส่แว่นตาไอเนี่ยผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยไว้ดูอย่างนี้ปะ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ นี่โอ้ดีอะดีมากเลยเนี่ยที่ดู โอเคเนาะนี่ นี่ อึ๊บไม่ถนัด เนี่ยบังแดดอะไรก็โอเคหมดนะครับ เพดานก็สวยนะนี่ เนี่ยเพดานสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามบังแดดมีกระจกสองหน้าอึ๊บหลบก่อนเดี๋ยวเห็นหัวล้านนี่ หลวงพ่อเจิมให้ตรงนี้ด้วยนะครับให้คนขับแคล้วคลาดปลอดภัยขับขี่อย่างมีสตินะครับซื้อไปก็ร่ำรวยร่ำรวยสาธุนะครับ <laughs> กุญแจสวยๆแบบนี้แน่นๆไม่หลวมนะ1 2อันนี้แก๊กที่2ไฟโชว์ อย่าเบรก3ติดแล้ว นี่ รอบเครื่องยนต์นิ่งๆชึ่งเดียวติดสตาร์ทติดง่ายคันนี้เป็น Honda CR-V 2.0e 4 Wheel Drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อ เกียร์ออโต้ปี 2007 รถสีน้ำตาลสวยๆนะครับในราคา 229,000 บาท 229,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวครับจัดได้เต็ม ตกค่างวดอยู่ที่โอ้โหผ่อนสบายด้วยถ้าใครอยากผ่อนจัดไฟแนนซ์นะ 5,615 บาทได้ขับ CR-V คันใหญ่ นะครับ 5,615 บาท 5 ปี 60 งวดนะครับนั่งสบายสบายแอร์เย็นนะครับเดินทางไกลก็ชิวๆนะครับ โอ้โหพับเบาะขนของได้เนี่ยอย่างที่ผมรีวิวอะดูเอาถ้าใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดคำว่าติดตามนะครับแล้วก็กดตรงรูปเครื่องหมายกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับนี่ทั้งหมดนะครับนี่เลือกคำว่าทั้งหมดแล้วก็กดเพิ่มเติมบนรูปเครื่องหมายกระดิ่งนะครับเพิ่มเติมเล็กๆตรงนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับดูข้อมูลได้นะครับสำหรับคนใหม่ ถ้าดูเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่ายังไม่เคยติดตามนะครับ ดูข้อมูลได้นะครับมีเพจนะครับมีทั้งเพจหลักแล้วก็เพจสำรองนะครับเพจหลักก็คือรถบ้านรถสวย 4G นะครับผู้ติดตาม 30,000 นะครับส่วนคนถูกใจก็ประมาณ 28,000 แล้วก็มีเพจสำรองด้วยนะครับผมจะลงข้อมูลสำรองข้อมูลไว้นะครับ เป็นข้อมูลของพี่ๆทุกคนนะครับเนี่ยซื้อขายรับเทิร์นรถมือ2บายรถบ้านรถสวย 4G นะครับจะมีผู้ติดตามประมาณ830 คนนะครับถูกใจก็ประมาณ450นะครับ แล้วรูปหน้าปกจะเป็นแบบนี้นะครับรูปปก นะ รูปแต่ละคนเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับตรงนี้นะเยอะมากจะเป็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะ ตั้งแต่ผมขายมานะครับเนี่ยเยอะมากนะครับรูปจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ว่าจะมองไม่ค่อยเห็นให้เราเลื่อนลงมานะครับนี่ ผมจะปักหมุดไว้นะครับเป็นอัลบั้มเลยนะครับเนี่ยถ้าพี่มาไล่ดูนะ รูปไม่ซ้ำกันเลยนะครับเนี่ยพี่ไล่ดูได้เลย ใครสนใจรบกวนโทรแล้วกัน 0852491987 นะครับน้องกฤษ